สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ขามาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะ พี่ขาองค์แรกก็จะประเดิมด้วยเป็นตลับไม้สีผึ้งนะจ๊ะพี่ เป็นตลับไม้สีผึ้งค่ะพี่ขาเป็นกล่องใหญ่นะคะ พี่ตามภาพไปนะคะ พี่นะคะ ความกว้างก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ค่ะพี่ ความแป๊บหนึ่ง ตลับเมตรช่วยได้ <laughs> ความกว้างนะคะ พี่ความกว้างไอตัวนี้อ่าตรงเนี้ยจะอยู่ที่เลขสี่นะคะพี่นะคะ จะอยู่ที่เลขสี่นะคะ พี่ขานะคะ ส่วนความยาวความยาวจะอยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดจ้ะพี่ ความยาวจะอยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดนะคะ พี่ขานะคะ ตามภาพนะคะ พี่ขาตามภาพกันเลยนะคะ พี่ขานะคะนี่ค่ะ พี่เป็นตลับไม้สีผึ้งหลวงปู่ทิมนะคะ พี่นะคะ อีกฝั่งก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่จะเขียนว่าวัดละหารไร่นะคะ พี่นะคะ เนี่ยค่ะ พี่ตามภาพนะคะ พี่นะคะ เขียนว่าหลวงปู่ทิมนะคะ พี่นะคะ ใต้ฐานก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ พี่เนี่ยค่ะ ตลับนี้นะคะ พี่ขาข้างในจะเป็นสีอะไรเอ่ยลุ้นกันพร้อมๆกันจะเป็นสีเขียวค่ะ พี่ สีเขียวเหนียวซับสวยมากเลยจ้ะพี่จ๋านะคะ ตลับนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขาแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะคะ แม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขานะคะ เป็นสีเขียวนะคะ พี่ตลับนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขาตามภาพเลยนะคะ พี่จะมีพระอยู่หลายองค์นะคะ พี่นะคะ ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ จ้ะ นะคะพี่ เปิดปิดอย่างนี้นะคะ พี่นี่คือด้านบนนะคะ พี่จะเปิดปิดอย่างนี้นะคะ ขอไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า อ่าส่วนอันนี้จะพี่จ๋าจะเป็นมีดค่ะพี่จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เพราะว่าตรงปลายจะมีตะกรุดสามดอกจ้ะ ตรงปลายจะมีตะกรุดสามดอกนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ เนี่ยค่ะพี่ สภาพด้านในก็เป็นอย่างนี้เลยค่ะ พี่เก่าจริงค่ะ พี่เก่ามากๆเลยค่ะเนี่ยค่ะ เล่มนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขาสำหรับมีดเล่มนี้จ้ะจะมีตะกรุดสามดอกจ้ะพี่นะคะ ตามภาพกันเลยนะคะ ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพอุ้ยภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ จ้ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิม ดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ ดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่นะคะ ด้านบนจะมีตะกรุดดอกเล็กอยู่สองดอก แล้วก็เป็นตุ้มๆลูกอะไรไม่รู้ แล้วก็ตะกรุดดอกใหญ่อย่างนี้ เขียนว่าหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ตรงนี้ค่ะ อันนี้แม่ค้าขอไปที่หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า อันนี้เป็นดอกเล็กค่ะพี่ หลวงพ่อเดิมเหมือนกัน อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะ นะคะพี่ ดอกเล็กนะคะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจะปิดดอกใหญ่ดอกเล็กบอกได้นะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขาตะกรุดหลวงพ่อเดิมจ้ะ ส่วนอันนี้จะพี่จ๋าจะเป็นตะกรุดพร้อมเหรียญหลวงปู่สุขปากวัดปากคลองมะขามเฒ่าอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่นะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขานะคะ เดี๋ยวปรับกล้องลงก่อน โอเคไหมคะพี่ เนี่ยค่ะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ากับตะกรุดเก่าๆอย่างนี้นะคะเซตนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้เป็นเบี้ยแก้เก่าๆไม่ทราบที่ค่ะไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงปู่รอดหรือเปล่าค่ะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เบี้ยแก้นี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่นะคะตามภาพนะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เบี้ยแก้เก่าๆไม่ทราบที่จ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดเป็นสายคาดเอวหลวงพ่อทบอันนี้จะมีอยู่สี่ดอก สายคาดเอวนี้แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะ แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาเป็นสายคาดเอวพร้อมตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้จ้ะพี่นะคะ แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะ แปดร้อยบาทนะจ๊ะพี่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะพี่แปดร้อยบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหนังพร้อมเลื่อมกรอบพลาสติกอย่างนี้อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เดี๋ยวแป๊บนะคะพี่บอกลูกค้าแป๊บนึง อัดคลิปอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะพี่ เป็นตะกรุดหนังไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาดอกนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะเริ่มกรอบพลาสติกแล้วนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้นะคะพี่ขาจะเป็นลูกสะกดหลวงปู่สุขมีรอยจานอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขานะคะเป็นลูกสะกดหลวงปู่สุขมีรอยจานจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นหลวงปู่ทวดทอจุดหลังหนังสือนะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ นะคะพี่ ตามภาพเลยนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดหลังหนังสือทอจุดจ้ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่ค่ะพี่ขาองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะเนี่ยค่ะพี่ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาสำหรับพระปิดตาแร่บางไผ่องค์นี้จ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านฉุยค่ะพี่ขาขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันค่ะเริ่มพลาสติกเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะพี่ขาตามภาพเลยนะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อแดงเหมือนกันค่ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงเหรียญนี้นะคะพี่หกร้อยบาทจ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อไปค่ะพี่จับขอบอย่างนี้นะคะองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพ่อกันค่ะพี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ หลวงพ่อกันองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่จ๋าสำหรับเหรียญพ่อกันจ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มค่ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขานะคะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อแช่มนะจ๊ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อพระพุทธ หลวงพ่อโตค่ะพี่เขียนว่าหลวงพ่อโต ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อโตนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะเหรียญอาจารย์ฟั่นนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้เลยนะคะพี่ขานะคะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญอาจารย์ฟั่นจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพ่อป่านจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะพี่ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขาสำหรับเหรียญหลวงพ่อป่านองค์นี้ค่ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อป่านจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระปิดตาหลังแบบจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเหมือนกันจ้ะเนี่ยค่ะพี่ตามภาพเลยนะคะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาเป็นพระไม่ทราบที่เลยค่ะพี่ขามีอันตรงกลางอยู่องค์ใหญ่แล้วก็ตรงมุมสี่มุมนะคะ นะคะพี่ ตามภาพเลยค่ะเป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ถ้าจะปิดพี่บอกว่าจะมีอยู่ตรงกลางและอยู่ข้างๆสี่องค์นะคะ <laughs> แม่ค้าก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรค่ะพี่เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาห้าร้อยบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระปิดตาค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะมีรอยจานไม่ทราบที่เหมือนกันค่ะขอไปที่ห้าร้อยบาทค่ะมีรอยจานรอบไปนะคะพี่ขาสำหรับพระปิดตาองค์นี้นะคะองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพ่อเดิมจ้ะพี่ขายตามสภาพนะองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ เหรียญนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่สวยงามมากเลยค่ะพี่ขาแม่ค้าได้มาสภาพนี้นะจ๊ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงคงขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงจ้ะ ส่วนองค์นี้จ้ะพี่ เป็นปากน้ำจ้ะพี่ มองยากนิดนึงนะคะพี่เพราะว่าพลาสติกมันจะขุ่นๆนะคะพี่มันจะขุ่นๆนะคะ เนี่ยค่ะภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้ค่ะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาสำหรับปากน้ำองค์นี้ค่ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นสมเด็จเก่าๆถักลวดอยู่ด้านในอย่างนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่สมเด็จเก่าๆจ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นพระกิ่งไพลีพินาศจะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอค่ะนะคะ พระกิ่งไพลีพินาศนะคะพี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินกุวัดท่ามะไฟค่ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันค่ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินกุวัดท่ามะไฟค่ะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินกุวัดท่ามะไฟจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาเป็นกาลาแกะไหมคะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่ หกร้อยบาทจ้ะ อัดคลิปอยู่ค่ะเดี๋ยวโทรกลับนะคะ เนี่ยค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่นะคะ พอดีลูกค้าโทรมานะคะพี่ ลูกค้าโทรมา ค่ะพี่นะคะขอไว้ที่หกร้อยบาทนะจ๊ะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้จะพี่จ๋าจะเป็นเหรียญอ่าหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตก อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอจ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะสำหรับรูปหล่อพ่อยอดวัดหนองปลาหมอค่ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าอันนี้ใช่หลวงพ่อโบ้ยไหมคะพี่ใช่เหรียญพ่อโบ้ยไหมจ๊ะ เนี่ยค่ะพี่อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่หนูก็ไม่มั่นใจนะคะพี่ว่าของหลวงพ่อโบ้ยหรือเปล่าถ้าพูดผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะเหรียญนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่ค่ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันค่ะ นะคะพี่ด้านหลังจะเป็นยันอย่างนี้นะคะตามภาพนะคะองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ เนี่ยค่ะพี่ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาสำหรับองค์นี้จ้า อันนี้ใช่ปู่รอดวัดวังน้ำวนไหมคะพี่ใช่หลวงปู่รอดไหมเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันค่ะ เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้ก็เหมือนกันค่ะพี่ขาไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนมีรอยจานนะคะพี่สังเกตดูดีๆเหมือนมีรอยจานนะคะพี่ขาองค์นี้ไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาเป็นองค์สุดท้ายค่ะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าโอเคนะคะพี่ขาถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนนะคะพี่ภาพไม่ชัดยังไงรบกวนพี่ๆแอดไลน์มาหาแม่ค้าได้ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์นะคะ อี พี นี้ก็มีแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ